สวัสดีครับ ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ วันนี้เรามารีวิวสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับ กับรถแทรกเตอร์คูโบต้า L สามสองหนึ่งแปด นะครับผม คันนี้สวยๆ สดๆ ร้อนๆ นะครับ สภาพเดิมๆ ทุกจุดนะฮะ รถจดทะเบียนปี หกสอง นะครับ สภาพเหมือนใหม่เลยนะครับ สภาพโดยรวมนี่ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ อันนี้สภาพสีสันเครื่องยนต์นะครับ ยางนะครับ สี่เส้นนะครับ ยางดีเลยฮะ ชั่วโมงการทำงานนะครับ คันนี้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเก้า ชั่วโมงนะครับ ใช้งานน้อยมากนะครับ ปี หกสอง นะฮะ ทะเบียนนะครับ ตงแปดหนึ่งห้าห้า ลพบุรีนะครับ สั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับ นี่เลยฮะ คันนี้ปี หกสอง ตัวรถพร้อมตัดหญ้าใหม่นะครับ ตัดหญ้าใหม่ขนาด อ่า ตัวนี้ขนาด หนึ่งเมตรสิบเซนนะครับ ตัวรถพร้อมตัดหญ้าใหม่เลยนะครับ ลูกค้าที่ต้องการเอาไปใช้งานสวนนะฮะ เหมาะมากนะครับ ตัว สามสิบสอง แรงนะครับ งานสวนเหมาะมากเข้า นี่ครับ ด้านท้าย อันนี้กองเดิมอยู่นะครับ ยังไม่มีการเปลี่ยนนะครับ ปี หกสอง นะฮะ ตัวรถพร้อมตัดหญ้าใหม่ขนาด หนึ่งเมตรสิบเซนนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนสามหมื่นห้าพัน นะครับ กับ คูโบต้า L สามสองหนึ่งแปด นะครับ สามสิบสอง แรงม้านะครับ เครื่องยนต์ สาม สูบ Direct Injection นะครับ ระบบเกียร์ แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยนะฮะ อันนี้ด้านท้ายนะครับ สวยๆนะฮะ นี่เลย สามแสนสามหมื่นห้าพัน นะครับ ราคาต่อรองได้นะครับ ส่งฟรีในระยะทาง สามร้อย กิโลเมตรนะครับ ลองมาลองสตาร์ทเครื่องยนต์ โอ้ เครื่องยนต์นิ่มครับลองตัวบิดนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม นะครับ ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ตลาดท่ามะเขือ อำเภอคลองขลุงกำแพงเพชร แล้วก็สาขาสองบ้านท่าค้อ ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุงกำแพงเพชร ระยะห่างกัน แปด กิโลเมตรนะครับ เปิดทำการทุกวันนะครับ ลูกค้าโทรสอบถามได้นะครับ ฝากไว้ด้วยฮะ กับ คูโบต้า L สามสองหนึ่งแปด นะครับ ตัวรถพร้อมตัดหญ้าใหม่นะครับ สามแสนสามหมื่นห้าพัน นะครับ รถปี หกสอง นะฮะ ชั่วโมงการทำงาน สองร้อยห้าสิบ กว่าชั่วโมงนะฮะลูกค้าที่ชมผ่านทาง YouTube นะครับ ลูกค้าใหม่นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ครั้งหน้าจะเป็นสินค้าตัวไหนนะครับ คอยติดตามนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ